โอเคครับก็กราบสวัสดีแฟนลูกหนังชาวดูไบทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมจารย์เสือคนดีคนเดิมนะสำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของจารย์เสือวิเคราะห์บอลด้วยนะครับ วันนี้มี 2 คู่หลักๆนะครับผมประจำวันที่ 27 กันยายน 2567 มาวิเคราะห์คู่ใหญ่ๆกันเลยเป็นคู่เอซีมิลานเจอเลเช่แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับแลนส์นะครับคู่ AC เตะตี 1:45 แล้วก็คู่ปารีสเตะตี 2นะครับให้ดึกๆไปเลยหลังจากที่เมื่อวานนะครับจารย์เสือวิเคราะห์ให้2คู่ถือว่าใช้ได้นะครับคู่เฟเนชนะ 2-1 คู่อาแจก ชนะ 4-0 นะครับชนะราคาทั้งคู่นะถือว่าเป็นที่น่าพอใจกันเลยทีเดียว ครับมาเริ่มต้นที่คู่แรกนะครับผมเป็น AC มิลานเจอเลเช่นะมาดู Head to Head กันนะครับผมก็คู่นี้ เจอกันมา 5 เกมหลังนะครับAC ชนะ เลเช่ 3-0 เสมอ 2-2 ชนะ 2-0 แล้วก็เสมอ 2-2 แล้วก็ ชนะ 4-1 ถือว่า ฟอร์มโดยรวม AC มิลานไม่แผ่วเลยนะครับ มีเสมอบ้างเป็นบางเกมแต่ว่า ไม่แพ้เลยนะเกมนี้ AC มิลานต่ออยู่ 1.5 นะครับก็ถือว่า พอไปได้นะ ไม่ 2-0 ก็ 3-0 ประมาณนี้นะครับจารย์เสือคิดว่ามาดู 5 นัดหลังของ AC มิลานกันนะครับก็ชนะอินเตอร์ 2-1 แพ้ลิเวอร์ 1-3 ชนะเวเนเชีย 4-0 นะครับชนะเสมอลาซิโอ 2-2 นะครับแล้วก็แพ้ปาม่า 2-1 5 เกมหลังถือว่ากระเตื้องขึ้นนะครับมีแพ้ทีมใหญ่อยู่บ้างแพ้ลิเวอร์พูลนะครับผมก็ไม่เป็นไรแต่ว่าความมั่นใจยังมีอยู่นะครับก็ไปชนะอินเตอร์ ในบ้านของอินเตอร์เลยนะครับ มาดูเลเช่กันนะครับเลเช่แพ้ซัสซัวโล 0-2 เสมอปาม่า 2-2 เสมอโตริโน่ 0-0 ชนะกายาลี่ 1-0 แล้วก็ไปแพ้อินเตอร์ 2-0 นะครับ เลเช่ก็ถือว่าฟอร์มหลังๆเริ่มแผ่วลงนะครับมีสะดุดเสมอมีแพ้บ้าง เกมนี้นะครับ AC เล่นในบ้านด้วยนะครับมาดูนักเตะกัน นักเตะ AC มิลานก็ยังถือว่าโอเคนะครับพอไปได้นะถึงจะไม่มีอย่างโมราต้านะครับผมที่อาจจะมีบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับแต่ว่ายังมีแทมมี่อับบราฮัมพูลิสิตลอปตัสชิกแล้วก็ราเฟลเลเอาพร้อมลงสนามครับส่วนเลเช่ตัวเจ็บก็ มีแค่ 5 คนนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตัวหลักนะครับผมตัวหลักยังอยู่ครบอันเต้เรบิตก็ยังเป็นเด็กเก่าของ AC มิลานด้วยครับเกมนี้จารย์เสือแนะนำไปที่มิลานนะครับติดปลายนวมสูงไปด้วยก็ได้นะครับผมถือว่า พร้อมนะครับ AC มิลานเกมนี้ สกอร์ที่คาดก็ 2-0 3-1 นะไปเราคู่ต่อไปอยู่ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับ แลนส์นะครับผม ก็ มาดู 5 นัดหลังนะครับผมที่ทั้งคู่เจอกัน โอ้โหปารีสชนะแลน 1-0 เสมอ 1-1 ชนะ 3-1 แล้วก็แพ้ 2-0 แพ้ 1-0 ก็ถือว่า5นัดหลังการเจอกันปารีสไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เจอกันมานานมากแล้วนะครับเจอกันนานมากแล้ว อ๋อ ฤดูกาลที่แล้วก็เสมอ 1-1 นะถือว่า ความ เจอกันปารีสไม่ดีเลยนะครับแถมเกมนี้ปารีสเป็นต่ออยู่ 1.25 เลยมาดู 5 นัดหลังของปารีสกันนะครับถือว่าฟอร์มดีเอาเรื่องเลยนะครับ เสมอ แรง 1-1 นะครับแล้วก็ชนะจิโรนาไป 1-0 ชนะแบส 3-1 นะครับแล้วก็ชนะลิว 3-1 แล้วก็ชนะมองโกเลีย 6-0 นะครับฟอร์ม 5 นัดหลังไม่แพ้แล้วก็ชนะไป 4 เสมอแค่ 1 เท่านั้นครับ มาดู 5 นัดหลังของแลนกันดีกว่านะครับผมแลนก็ เสมอลองนะครับ 1-1 ชนะมองโกเลีย 3-0 นะแล้วก็ แพ้แรงนะครับ 2-1 แพ้สตาร์บุ๊ก 3-1 แล้วก็ ชนะลียง 3-0 ครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับแต่วันนี้ต้องเจอกับปารีสนะซึ่งตัวหลักยังอยู่ครบนะครับขาดแค่อาเซนซิโอกับวิตินยาไปนะครับ ส่วน แดนหน้านะครับผมก็ยังพร้อมลงสนามอย่างอุสมานเดมเบเล่โคโลมัวนี่นะครับยังอยู่ครบนะส่วนฝั่งของแลนนะครับผมบาดเจ็บไปแค่3นะครับ อังเดโกเมสจากข่าวนะครับผมคาดว่าน่าจะลงสนามได้นะครับ เกมนี้นะครับจารย์เสือยังแนะนำไปที่ปารีสอยู่ครับผม 1.25 คิดว่าใช้ได้คิดว่าพอได้นะครับผมในบ้านยังไงก็ซื้อใจนะครับผมปารีสในบ้านไว้ก่อน ครับก็สำหรับวันนี้มี2คู่ให้ได้รับชมกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้เพิ่มเติมจารย์เสือฝากกลุ่มไลน์ของจารย์เสือไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจารย์เสือปักลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับผมฝากไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะก็ใครที่อยากได้สเต็ปหรือว่าบอลเต็งบอลอะไรก็ทักมาที่ ไลน์กลุ่มของจารย์เสือได้เลยนะครับก็สถิติเมื่อวานถือว่าผ่านวันนี้มาลุ้นมาลองดูกันนะครับผมมาลองลุ้นกัน ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับผมไว้เจอกัน